สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่นนะครับเป็นช่องที่จะนำพาท่านไปพบกับข้อมูลเด็ดๆดีๆที่กำลังมาแรงนะครับ เราจะมาเจาะเลขเด่นนะฮะ จากอาจารย์ดัง เพื่อหาตัวเด็ดๆเด่นๆนะครับ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเป็นอีกแนวทางเลือกนะครับสำหรับช่องนี้นะฮะ ก็จะมีคำเตือนอยู่นะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวไปชมข้อมูลกันเลยครับ มาแล้วครับข้อมูล ที่จะเป็นไฮไลท์ในวันนี้นะครับนี่นะก็มีนี่นะ เป็นของ หวยยายแลเนี่ยนะฮะไทยเลยเนี่ยนะครับก็วันที่ผ่านมานี่ก็มีผลงานนะครับเข้าสามตัวนะฮะ ห้าหกสามนี่ถือว่าตรงๆเลยนะแล้วก็ของแอดมินอูนี่ก็เข้ามาสามตัวครบเลยนะฮะ แล้วก็ของเป็นแพนเนี่ยครับหกสามนะครับแล้วก็ห้า หกสามนะครับเป็น อย่างนี้แล้วก็ก็แล้วก็แล้วก็ของเอ่อธิดานาคาบารมีเนี่ยฮะบารมีนาคาหนึ่งเก้านะครับ ก็มีผลงานอยู่นะฮะ แต่ว่าชุดนี้ก็ลองไปตัดดูนี่ฮะ แล้วก็มีให้ด้วยใจนะครับก็เข้าที่หกสามนี่แล้วก็ก็ เป็นเลขของ ทำมือเนี่ยฮะหวยคำนวณมาเข้าตรงๆมาหลายหลายงวดเลยนะฮะงวดที่แล้วนี่ก็เข้าที่ นะฮะสามสองเข้าเลขล่างนะครับ ตามดูกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลนะครับเรามาดูเลขกำลังวันนะครับเพื่อที่จะไปหาตัวเด่นๆนะครับไปเจาะกันนี่นะฮะ แล้วก็คัดเลือกจากเลขกำลังวันนี่นะครับมาดูแล้วครับเลขกำลังวันสำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ยหวยออกวันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์นะครับกำลังวันมันอยู่ที่แปดสองห้าสามนะครับนี่ฮะเลขที่ออกก็คือห้าหกสาม สามสองครับ เลขที่เข้านี่สังเกตดูเนี่ยตัวนี้นะฮะเข้าที่แปด เฮ้ย ไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวนี้นะเข้าที่ห้าครับนี่ฮะเข้าที่ห้านะครับเป็นเลขหลักร้อยเข้าที่ห้านะครับ แล้วก็เลข สามนะฮะ สามนี่ก็เข้าหลัก หน่วยฮะ หลักหน่วย แล้วก็หลักสิบล่าง แล้วก็สองนะฮะสองกับสามนี่เข้าล่างทั้งคู่เลยนะฮะคือให้มาทั้งหมดสี่ตัวนี้นะครับเลขที่เข้าก็คือสามตัวนี้ฮะสองห้าสามนะฮะ เข้าทั้งหมดสามตัวนี้นะฮะ สามไม่เข้าบนล่างเลยงวดที่ผ่านมาแล้วมาดูงวดนี้ครับงวดประจำวัน ที่สิบหก นะงวดประจำวันที่สิบหก ไม่ใช่สิบหกนะวันที่หนึ่งนะฮะงวดที่ผ่านมาคือวันที่สิบหกนะฮะวันนี้วันที่หนึ่ง หนึ่งเมษายนครับจะตรงกับวันอังคารนะครับกำลังวันมันอยู่ที่ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ดครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ เจ็ด เอ็กซ์ ไปกลับครับ ลองจับเลขตัวนี้ดูนะครับไปเจาะเด่นกันในงวดนี้นะฮะ เรามาคัดเลยอีกชั้นหนึ่งนะครับสำหรับเลขเจาะนะฮะ มาดูว่างวดที่ผ่านมานี่เราเทียบให้ดูเลยว่างวดวันที่สิบหกเดือนสามหกแปดนะครับกำลังวันมันอยู่ที่แปดสองห้าสามใช่ไหมเลขเด่นของช่องนี่นะครับของช่อง เจาะหวยนี่นะฮะก็จะมีตรงแปดสองเจ็ดสามเนี่ยตัวเลขนะครับมันจะชนกันที่แปดนี่นะฮะแล้วก็ชนกันที่สองนะแล้วก็ชนกันที่สาม แปดสองสามก็งวดที่ผ่านมานะฮะที่เราใช้เอาไปเจาะเด่นกันนี่นะฮะแล้วก็เลขออกก็คือห้าหกสามสามสองนะครับเข้าที่สามสองในข้างล่างเลยฮะจะสามไม่เข้าล่างบนเลยนะฮะ มาดูกันที่งวดนี้ครับลองมาลุ้นกันที่งวดนี้นะครับกำลังวันมาอยู่ที่ศูนย์ห้าสี่เจ็ดนะครับ ช่องเด่นให้เลขเด่นของช่องอยู่ที่ศูนย์ห้าแปดเจ็ดครับเนี่ยมันก็จะชนกันที่ศูนย์นะฮะเนี่ยตัวศูนย์นะครับชนกันนะ ตัวที่หนึ่งนะตัวที่สองก็ห้านะฮะ ชนกันนะตัวที่สามก็เจ็ดครับ แล้วก็เราได้ตัวเด่นมาแล้วนะครับก็คือศูนย์ ห้าแล้วก็เจ็ดครับสามตัวนี้ครับจะไปเจาะ หาตัวเด็ดเด่นเด่น ในวิดีโอนี้นะครับในงวดนี้นะฮะ ไปดูข้อมูลกันเลยครับ หาได้ตัวเจาะได้แล้วแล้วก็มาดูที่ข้อมูลนะฮะ สำหรับข้อมูลแรกที่จะมาดูในแอดเป็นแพนพารวยนะครับ สำหรับเป็นแพนพารวยในงวดที่ผ่านมาก็คือสิบหกเดือนสามหกแปดนะฮะ สิบหกเดือนสามหกแปดมาดูว่าสูตรของแอดเป็นแพนนี่นะฮะ นี่นะฮะ เขาให้ที่ตารางมาในสามสี่ห้าหกเลยนะเลขที่เข้าเลยนะฮะห้า หก สามเข้าครบสามตัวบนเลยนะฮะแล้วสองตัวที่เขาจับมาให้นี่ก็คือสามหกหกสามนี่นะนะเข้าเลขบนนะครับมาดูกันที่งวดนี้ครับตารางนี่นะฮะเขาให้มาที่ตรงนี้ครับนะฮะตัวเด่นมันอยู่ที่สองกับสี่นะครับก็มีสองมีสี่มีห้ามีเจ็ดในเลขในตารางนะฮะ เขาจับในตารางในคู่โต๊ะก็จับมาให้ที่สี่สองสี่ห้าสี่เจ็ดแล้วก็สามตัวเจ็ดสี่สองนะครับแล้วก็ห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ดแล้วก็ สองห้าเจ็ดครับแอดเป็นแพนพารวยงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่หกแปดครับ มาดูเลขชุดนี้นะครับนี่ฮะว่าตัวไหนเด่น บ้างนะครับเอาจับไปเลยนะครับตัวเจาะก็คือศูนย์ห้าเจ็ดนะฮะที่เราเลือกมานี่นะครับตัวไหนที่ชนบ้างครับสี่ห้าสี่เจ็ดครับ ส่วนชุดนี้ก็ถือว่าเด่นนะครับมีเจ็ด นะฮะ แล้วก็นี่นะห้าห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ดเด่นทุกชุดเลยครับแล้วก็สองห้าเจ็ด ตัวตัวที่เลือกไว้ให้ก็คือตัวนี้ครับห้าสี่ห้าเจ็ดแล้วก็สองห้าเจ็ดครับ ชุดเดียวนี่แหละครับที่แอดเลือกไว้ให้นี่นะฮะ ลองเอาไปลุ้นกันดูนะครับเอาไปพิจารณาครับสำหรับเลขชุดนี้ของแอดแพนแพนครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ มาต่อกันเลยนะครับจากแพนแพน ก็มาชุดนี้นี่เป็นของให้ด้วยใจนะครับนะสำหรับให้ด้วยใจนี่ก็ตั้งแต่งวดก่อนนู้นเลยนะครับ งวดประจำวันที่ น่าจะวันที่ วันที่เท่าไหร่นะฮะ งวดที่ออกแปดเก้าสี่ก็คืองวดวันที่หนึ่งมีนานะฮะหนึ่งมีนานี่ แปดเก้าสี่ห้าสี่ครับเนี่ยเลขที่ออกครับเลขที่เข้าในเก้าสี่นะฮะ เลขบนครับ แล้วงวดต่อมา งวดต่อมา ห้าสี่ งวดต่อมาก็คืองวดที่แล้วเนี่ยห้าหกสามสามสองครับ ห้าหกสามสามสองครับ แต่งวดก่อนหน้านี้นะฮะก็คือสามสามเจ็ดห้าศูนย์เข้าที่ห้าศูนย์นี่นะฮะ งวดที่แล้วห้า หกสามสามสองในเข้าที่หกสามครับเนี่ยหกสามก็เข้าทั้งตัวเลขที่เน้นมาให้ นะฮะแล้วก็ตัวเลขเต็มชุดเต็มเนี่ยเข้าทั้งคู่เลยนะฮะ นี่นะครับ มาดูที่งวดนี้ครับลองมาดูกันที่งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่หกแปดนะฮะ หนึ่งเดือนสี่หกแปดเขาให้มาที่สี่ศูนย์เจ็ด สี่ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกครับเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแล้วก็แปดสี่แปดห้าแปดหกครับอันนี้ชุดเต็มนะครับจับที่ สามสี่หกนี่นะน่าจะเป็นหลักร้อยนี่ฮะก็จะใส่หลักร้อยลงไปฮะ สามศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่หกศูนย์สี่ประมาณนั้นแหละครับ แล้วมาดูกันที่ตัวเน้นๆนี่นะฮะ ตัวเน้นๆนี่เขาให้มาที่ห้าศูนย์แปดห้าสี่ศูนย์สี่แล้วก็แปดสี่ก็จับเน้นมาให้นะฮะ แล้วมาจับดูนะครับว่าชุดไหนเด่นโดยเอาเลขตัวเจาะเน้นนี่ก็คือศูนย์ห้าเจ็ดนะฮะ ศูนย์ครับแถวศูนย์นี่ทั้งแถวเลยฮะเด่นทั้งแถวเลยครับ แล้วก็แถวเจ็ดฮะให้เด่นที่สองแถวนี้ครับ เด่นสุดๆนะฮะ แล้วก็แถวห้าเนี่ยฮะตัวเด่นสุดๆที่มันชนอยู่มีศูนย์ห้ากับศูนย์ ศูนย์ห้าเจ็ดห้านะครับที่เด่นสุดๆเลยฮะ แล้วก็มีแปดห้าอีกหนึ่งชุดเนี่ยชุดนี้นะครับ นี่แหละครับที่จับมานี้เนี่ยฮะเขาก็จับเด่นมาที่ศูนย์เนี่ย นะศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วก็แปดห้านี่ฮะตัวเลือกครับสี่สามตัวนี้ฮะสามหางนี้ฮะ เลือกเด่นเลยครับสามตัวหางนี้ฮะ นี่ครับ เป็นของให้ด้วยใจครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ เป็นอีกหนึ่ง แนวทางนะครับสำหรับวิธีการเลือกนี่นะฮะ แล้วก็ใช้สูตรที่ สูตรประจำช่องนี่นะฮะเอามาเจาะเด่นกันนี่นะฮะ มาดูเลขชุดนี้ครับเป็นเลขคำนวณทำมือมานะฮะเป็นหวยสูตรนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาผ่านมานะงวดก่อนหน้าโน้นเลยนะฮะ นี่นะครับเขาคำนวณมาตัวนี้นะฮะเลขที่ได้ก็นี่นะฮะ สองสามครับเลขที่ออกงวดต่อมาก็คือเจ็ดเจ็ดเก้าสองสามเข้าที่สองสามงวดต่อมาได้เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งเข้าที่ห้าหนึ่งครับ งวดต่อมาสามเจ็ดห้าศูนย์เข้าที่ห้าศูนย์นะครับงวดต่อมานะครับเก้าแปดเก้าสี่ห้าสี่ เข้าที่ห้าสี่ครับงวดต่อมางวดที่แล้วนะฮะ ห้าหกสามสามสองเข้าที่สามสองนะครับ สำหรับงวดนี้แหละครับ งวดนี้เนี่ยฮะเขาได้มาตัวนี้นะฮะหลักสิบ ห้ากับหกหลักหน่วยก็เจ็ดแปดเก้าครับห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกเจ็ดหกแปดและก็หกเก้าครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่หกแปดครับ มาดูเลขชุดนี้นะครับ มันก็จะได้ที่ ตัวที่เจาะเด่นนะครับก็คือศูนย์ห้าเจ็ดเนี่ยเราไปจับอยู่ในที่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าแถวนี้นะครับ แถวที่หน้า ดูนะฮะแล้วก็มีหก หกเจ็ดอีกหนึ่งตัวนะฮะ ก็ประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่นะครับ นี่ฮะตัวที่แอดเลือกไว้ให้นี่ก็คือแถวบนนี่นะครับห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะฮะ ลองเลือกกันดูครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ กับเลขชุดนี้ครับแอดมินอุครับแอดมินอูนี่ดูนะผลงานงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ สิบหกเดือนสามหกแปดครับได้จะออกห้าหกสามศูนย์สองนะครับ ดูเลขที่เข้านี่ครับก็คือหกสามห้าเข้าคูโต๊ดสามตัวมาครบเลยนะฮะเข้าคูโต๊ดครับ มาดูกันที่งวดนี้ครับหนึ่งเดือนสี่หกแปดนะครับเขาให้บนเน้นที่หนึ่งนะครับก็มีหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหกนะครับสามตัวนะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งสามเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหกครับศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหกครับแอดมินอูนะฮะชุดสามตัวนะครับชุดสองตัวนะครับตัวเน้นๆเลยนะฮะชุดนี้นะครับหนึ่งเดือนสี่หกแปดวิ่งล่างครับวิ่งที่ศูนย์นะฮะก็จะมีศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เก้าแอดมินอูครับ เดี๋ยวมาดูตัวเจาะกันครับตัวไปหาตัวเด่นๆนี่ก็คือศูนย์ห้าเจ็ดนะ ชุดไหนชนกันบ้างล่ะศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ครับ เลือกเลยครับหนึ่งศูนย์ในเก้าหนึ่งศูนย์นะฮะ เลือกคัดไว้เลยนะฮะเก้าหนึ่งห้าครับ นะฮะ ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหกแถวนี้ทั้งแถวเลยครับ แต่ว่าถ้าตัวเน้นๆในชุดนี้นะขอเน้นที่ชุดนี้ดีกว่านะฮะ ศูนย์หนึ่งห้านะฮะ แล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์ก็มีโอกาสเหมือนกันฮะ และตัวต่อมานะครับสำหรับเลขสองตัวนี่ก็แถวนี้ทั้งแถวเหมือนกันนะฮะมันก็เด่นทั้งหมดเลยฮะแต่ตัวที่น่าจะเลือกที่สุดก็คือสองชุดนี้ครับ ศูนย์หกกับศูนย์เก้านะครับ จากแอดมินอู๊ดจัดให้ครับลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ นะฮะแล้วแอดก็เลือกไว้ให้ที่ศูนย์หกเลยนะฮะแล้วก็หนึ่งศูนย์นี่แหละครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กันเลยนะฮะนี่นะฮะอีกเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับนี่ฮะ สำหรับชุดนี้ก็เป็นแนวทาง ของงวดที่มันผ่านมาเนี่ยฮะ เป็นแนวทางเลขวิ่งนี่คือเข้ามาทุกงวดเลยนะฮะนี่ฮะเขา เลขที่ออกก็คือแปดแปดสามแปดหกสามก็ที่สามนะฮะสองศูนย์เก้าก็ที่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็ที่เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ก็ที่ศูนย์นะฮะสามเจ็ดเจ็ดก็ที่เจ็ดนะฮะแปดเก้าสี่ก็ที่ สี่ครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือห้าหกสาม แล้วก็สาม แล้วก็หกสามเนี่ยนี่นะฮะเข้าที่สามนะฮะแล้วตัวเลขที่ก็จับมาให้นี่เข้าที่หกสามนะก็เข้าตรงๆเลยนะฮะงวดที่สิบหกเดือนสามหกแปดครับ ห้าหกสามสองเลขที่ออกครับสำหรับงวดนี้ครับมาดูครับตัวที่เขาจับมาให้นี่ก็คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้า นะฮะห้าหกเจ็ดเนี่ยนะครับ เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้าห้าเนี่ยเป็นเลขหลักหน่วยก็ให้เลยนะฮะ มันซึ่งมันไปชนกันสองตัวเลยฮะตัวนี้ฮะห้ากับเจ็ดเนี่ยชนเลยนะฮะ ชนตัวนี้ครับชนเลขเจาะเลยนะฮะ นี่นะฮะ ตัวเจาะเด่นเนี่ยนะครับก็คือห้าศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ ถ้าเขาจับศูนย์มาใส่ห้าหกเจ็ดตัวนี้ถือว่าเด่นทั้งสามชุดนะครับ น่าเอาไปลุ้นเลยนะครับงวดนี้มีโอกาส ได้รางวัลเลยครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเด่นทั้งหมดเลยฮะอย่างศูนย์อย่างห้าอย่างเจ็ดเนี้ยเด่นๆเลยครับเนี้ยศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดครับ เด่นๆเลยนะฮะ แต่ศูนย์หกนี่ก็อย่าทิ้งนะฮะ มันก็น่าจะเอาไปพิจารณาดูนะฮะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่หกแปดครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผ่านข้อมูลนี้มาดูอีกหนึ่งข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลของธิดา บารมีนาคาหนึ่งเก้านะครับสำหรับงวดที่ผ่านๆมานะครับนี่นะฮะงวดก่อนหน้านู้นในหนึ่งเดือนสองนะฮะ เลขที่ออกก็คือแปดเก้า สี่ห้าสี่ครับเข้าที่สี่เก้าแปด สี่แปดเก้าเข้าเลขคู่โต๊ดนะฮะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับห้าหกสามสองสองเลขที่ออกนะครับแต่ชุดนี้ต้องไปตัดเอานะครับหกสามเนี่ยฮะ ดูเลขวิ่งนะครับมันจะเข้าทั้งสามและหกเลยนะฮะอ่าไม่ใช่นะฮะ เลขวิ่งเนี่ยเขาไม่ได้มีเลขวิ่งให้นะฮะ ก็เข้าตัวนั้นแหละครับ ต้องไปตัดที่เลขหลักร้อยนะฮะมาดูกันที่งวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสี่ครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่นี่นะฮะสามเก้าห้า สามตัวนะครับแล้วก็ห้าเก้าแปด สามเก้าเก้าศูนย์แปด เจ็ดเก้า สองตัวเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดครับกันนะครับหกศูนย์หกหนึ่งหกห้าหกเจ็ดหกแปดครับ ล่างเบิ้ลที่ศูนย์ศูนย์สองสองสี่สี่ห้าห้าเก้าเก้ากันที่หกหกครับธิดาบารมีนาคาหนึ่งเก้าครับชุดนี้เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าตัวเด่นเด่นเด่นเด็ดนี่นะก็คือชุดนี้แหละครับ ที่ จะเอาไป พิจารณาเนี่ยฮะก็คือสามตัวนี้ฮะ ศูนย์ห้าเจ็ดครับ ศูนย์ห้าเจ็ดเป็นตัวเจาะนะเป็นตัวเจาะเด่นเอาไปเจาะดูครับชุดนี้ห้าครับชนที่ห้านี่ฮะทั้งสองชุดเลยฮะ นี่ฮะ แล้วตัวเลือกเนี่ยก็คือเลือกชุดนี้แหละครับที่เลือกไว้ให้นี่ฮะ ห้าเก้า แปดครับ แล้วก็เก้าศูนย์ครับตัวที่น่าเลือกนะฮะเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดสามหางนี่เลยฮะ แอดทำไว้ให้ก็คือเก้าเจ็ดนี่นะฮะแล้วตัวกันนี่นะครับหกศูนย์ฮะ ที่น่าเลือกนะฮะหกศูนย์หกห้าหกเจ็ดครับ สำหรับตัวเบิ้ลล่ะครับก็นี่นะศูนย์ศูนย์นี่ ตัวเบิ้ลศูนย์ศูนย์แล้วก็ห้าห้าเนี่ยตามตัวเจาะเลยครับตัวเจาะเด่นฮะ ประมาณนี้เลยครับสำหรับเลขชุดนี้ของนาบารมีนาคานะครับธิดาบารมีนาคานะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ เดี๋ยวมาดูต่ออีกชุดนะครับเป็นชุดนี้เลยฮะ นี่ครับ เป็นชุดของ ก็ไม่ได้บอกชื่อไว้นะฮะเรามาดูว่าผลงานที่ผ่านมานะครับหนึ่งเดือนสองหกแปดนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสองหกแปดในเลขที่ออกก็คือ แปดเก้าสี่ห้าสี่ครับเลขที่เข้า สี่ห้าครับ งวดที่ผ่านมานะครับห้าหกสามสองสองก็เลขที่ออกนะครับสิบหกเดือนสามหกแปดครับเลขที่เข้าเฉพาะเลขวิ่งที่สองครับนี่ฮะ สองเข้าล่างครับ งวดนี้นะครับหนึ่งเดือนสี่หกแปดนะครับเลขที่ให้มาก็คือศูนย์กับห้านะครับมีศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หกครับหนึ่ง ห้า หก ห้าแล้วก็แปด ห้ากับสามตัวนะครับหนึ่ง ห้า หก สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด ห้า แปด ศูนย์ ห้านะครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ หก ห้าแล้วก็แปด หก ห้าครับเม็ดเดียว ศูนย์ ห้า ตัวเด่นเลยนะครับศูนย์ห้าเนี่ยฮะ เน้นวิ่งลูดศูนย์นะครับมาดูตัวเจาะครับศูนย์ห้าเจ็ดครับชุดนี้ไปชนชุดไหนบ้างเด่นตัวนั้นเลยครับ ชุดบนนี้ทั้งแถวเลยครับเด่นทั้งหมดเลยฮะเด่นสุดๆก็อยู่ที่ศูนย์หกนี่นะฮะ แล้วก็ชุดหลังนี่ก็แปดห้าไอ้ก็ เอ่อเข้าที่ห้าครับชนทั้งหมดเหมือนกันนะเด่นสุดๆอยู่ที่แปดห้าครับ นี่นะฮะ ที่ให้เด่นนะฮะสำหรับเลขสามตัวนะครับศูนย์หกห้าครับ แล้วก็แปดศูนย์ห้าครับ เนี่ยมันมีโอกาสเลือกตรงนี้นะฮะนี่ฮะศูนย์ห้าครับ เลือกที่ศูนย์ห้านะฮะ ศูนย์ห้าเนี่ยมันไปชนทั้งคู่เลยนะฮะชนตัวเด่นนะฮะ เลือกเลยครับ หรือว่าจะเอาไปพิจารณาดูนะครับถ้าชอบก็ลองตามดูนะฮะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ มาต่อกันเลยนะครับสำหรับเลขชุดนี้นี่เลยครับ แอดโจครับแอดโจในงวดที่ผ่านมางวดประจำวันที่สิบหกถึงสามหกแปดครับ เลขที่ออกห้าหกสามสามสองเข้าที่สามสองในเข้าเลขล่างนะฮะสำหรับงวดนี้ครับล่างชุดเต็มนะครับเขาให้มาที่สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดครับหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ครับแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแล้วก็แปดสามแอดโจครับหนึ่งสี่หกแปดครับมาดูชุดนี้ตัวเจาะอยู่ที่ศูนย์ห้าเจ็ดครับ เข้าแถวนี้แหละครับเนี่ยตัวที่ชนนี่นะฮะเลือกไปตามที่ตัวเจาะชนเลยฮะคือสามห้า สามเจ็ด นะครับแล้วก็ที่หกห้า แล้วก็เจ็ดทั้งแถวนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เนี่ยนะฮะแล้วก็แปดศูนย์ครับ นี่นะฮะตัวที่ให้เลือกนะฮะ เลือกอันดับแรกแล้วก็ไปลองค้นดูว่าชุดไหนที่น่าดูที่สุด นี่นะฮะ แต่ตัวที่แอดเลือกไว้ให้ก็คือสองชุดนี้หกห้ากับแปดศูนย์ครับ ลองเอาไปพิจารณากันดูครับจากแอดโจจัดให้ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลต่อไปเลยครับ ข้อมูลนี้มาเลยครับ เป็นของรัชนกไฮเปอร์นะฮะก็เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งมีนานะงวดก่อนหน้านู้นเลยนะครับเลขที่ออกก็คือแปดเก้าสี่ห้าสี่เข้าที่ห้าสี่ครับเข้าเลขล่างครับ สำหรับงวดประจำวันที่สิบหกมีนางวดที่ผ่านมานะฮะงวดประจำวันที่สิบหกนี่เลขที่ออกก็คือ ห้าหก สามสามสองเข้าที่สองสามนี่เข้าล่างนะครับเข้าล่างทั้งสองงวดเลยนะครับ งวดนี้หนึ่งเมษายนนะครับหนึ่งเมษายนหกแปดนี่นะครับเขาให้เลขตัวนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นที่เลขล่างเลยนะฮะ ก็จะเป็นห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ครับหกเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่ครับเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ครับ แล้วก็จะมีตัว ตัวย่อยเน้นมาไม่ใช่เน้นนะตัวที่กันกันนี่นะฮะห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด หกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าศูนย์เก้าสองเก้าสี่ศูนย์สองศูนย์สี่และก็สองสี่ครับ เรามาดูตัวเจาะที่เราเตรียมไว้ก็คือสามหางนี้ครับสามตัวนี้นะฮะเลขศูนย์แล้วก็เลขห้าแล้วก็เลขเจ็ดครับ ชุดไหนชนบ้างครับแถวบนนี้ทั้งแถวเลยครับ นี่นะฮะตั้งแต่ห้า เก้าห้าศูนย์ห้าสอง เด่นครับแล้วก็ชุดนี้ครับ เจ็ดครับเจ็ดเด่นครับ นี่เลยฮะแล้วก็แถวศูนย์เด่นครับก็คือแถวนี้ฮะ มันก็จะได้ตามนี้เลยครับว่าตัวไหนที่น่าดูที่สุดน่าสนที่สุดก็คือตัวนี้แหละฮะ ห้าศูนย์ครับที่เด่นที่สุดห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์แถวนี้เลยครับ เด่นเด่นสุดๆห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์นี่แหละครับ แถวที่ใส่กรอบไว้นี้มีโอกาสมากกว่าชุดอื่นเลยครับ โดยเฉพาะนี่นะแถวนี้ก็มีเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่นะครับห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ แล้วก็แปดศูนย์ แปดเก้านะแปดเก้าอีกตัวนะฮะอันนี้นอกตำรานะคือนอกประเด็นตัวนี้นะฮะแต่ส่วนตัวนี้แอดชอบเองเท่านั้นเองนะฮะเนี่ยแปดแปดเก้าเนี่ยเจ็ดเก้าแปดเก้านะฮะ ตามนี้เลยครับตามที่ใส่กรอบไว้ให้คือตัวเด่นนะครับ ตัวอื่นก็เราก็คัดออกไปรอบหนึ่งก่อนนะฮะ นี่นะครับคัดได้ตัวเด่นในประมาณนี้นะจากรัชนกจัดให้กับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลต่อไปนะครับ ข้อมูลนี้นี่เลยฮะ เป็นแนวทางอีกหนึ่งชุดนะครับของน้าอ้วนนะฮะสำหรับเลขน้าอ้วนนี้ งวดประจำวันที่ หนึ่งมีนานะครับแปดเก้าสี่ห้าสี่ครับเข้าที่ห้าสี่นี่นะฮะเลขที่ออกนะแปดเก้าสี่ห้าสี่ครับเข้าที่ห้าสี่งวดประจำวันที่สิบหกมีนางวดที่ผ่านมานะครับ ห้าหกสามสองครับเข้าที่หกเอ่อสามหกนะครับนะฮะเลขบนนะฮะ งวดนี้ครับเลขน้าอ้วนนะฮะ ปีสองไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่หกแปดครับให้มาที่หนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งหนึ่งครับสองห้าสองสี่สองสามสองสองครับสองหนึ่งสี่สองหนึ่งสามแล้วก็ห้าสองสี่ครับคู่โต๊ดบนนะฮะ ตัวเด่นครับอยู่ที่สี่ที่ห้าที่สองนะครับมาดูตัวเจาะที่เรา เตรียมมานะครับก็คือศูนย์ห้าเจ็ดครับ ตัวเจาะจากช่องเจาะเจ็ดนี่นะครับ มาดูตัวที่ชนครับก็คือนี่นะฮะ ห้าครับ ชนที่ห้า มีอยู่หางเดียวเนี่ยที่ชนนี่นะฮะก็ตัวเด่นนี่แหละครับ แล้วก็ตัวเด่นก็เลือกตามนี้แหละครับเด่นเท่านี้ก็ มีเท่านี้แหละครับเลือกตัวเด่นนะฮะตัวห้าเด่นสุดแล้วฮะ ประมาณนี้เลยครับได้สองหางนี่แหละเป็นสองห้ากับห้าสองสี่เลยนะฮะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ ไปต่อเลยนะครับมาดูเลขชุดนี้เป็นเลขของ กลุ่มหวย ไทยเลย ของยายแหล่ครับ มาดูตั้งแต่งวด วันที่สิบหกมีนาหกแปดงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกห้าหกสามสามสองครับเลขที่เข้าห้าหกสามครับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับชุดนี้นะฮะ เต็มเต็มเลยฮะตรงๆเลยครับ ห้าหกสามครับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะชุดนี้นี่ห้าหกสามชุดนี้นี่ งวดใหม่นี่นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนครับงวดนี้เลยนะฮะเขาให้มาที่หก นะฮะ เดี๋ยวดูนะครับว่าชุดนี้ งวดชุดนี้ตรงนี้นะฮะ แค่ตรงนี้นะครับ ตัวเลขมันไปผสมกันนะชุดนี้นะฮะก็จะมีสี่ สาม เก้า หก สอง สาม หก สอง เก้าแล้วก็สอง เก้า ห้าครับ แล้วก็สี่ สาม หก ห้า สาม เจ็ดแล้วก็หก หนึ่ง เก้าแล้วก็เก้า สาม ห้าครับชุดสามตัวนะครับชุดสองตัวครับหนึ่งเมษายนหกเจ็ดนี่นะฮะ ก็จะเป็น ไอหกแปดนะฮะหนึ่งเมษายนหกแปดครับสาม เก้า สอง เก้า สอง สาม สี่ สาม เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม หก สาม เจ็ด สาม ห้าแล้วก็หก สองครับ เยแลครับ มาดูครับสำหรับตัวเลือกเด่นนะครับก็คือชุดนี้ครับศูนย์ ห้า เจ็ดเนี่ยตัวเด่นที่จะเอาไปเจาะนะครับก็ตัวนี้นะฮะ ลองมาดูที่ชุดนี้ตัวไหนสนน่าสนใจบ้างครับก็คือนี่ชุดนี้นะฮะสอง ห้า เก้าเนี่ยฮะ หนึ่งชุดนะครับห้า สาม เจ็ดครับชุดนี้ครับ ห้า สาม เจ็ดนะฮะ แล้วก็เก้า สาม ห้าครับเลือกชุดนี้ไปเลยฮะ แล้วตัวสองตัวนะครับเก้า ห้า มันชนที่ห้านะฮะก็เลือกตัวชนไว้ก่อนนะฮะก็ชุดนี้แหละครับสาม ห้านะฮะ แล้วก็สาม เจ็ดครับ ประมาณนี้แหละครับตัวที่เลือกไว้ให้นะฮะลองพิจารณาดูครับ สำหรับเลขของกลุ่มหวยไทยเลยเยแลครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ หน่วยประจำวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดนะครับ ไปต่อเลยครับ มาดูชุดนี้ครับ สำหรับชุดนี้เป็นเลขตัว สรุปเลขสวยนะครับจากช่องเจาะเลขเด่นครับ มาดูว่างวดที่ผ่านมานะครับผลงานของงวดที่ผ่านมาเนี่ยฮะเลขที่ออกก็คือ หกห้าห้าหกสามสามสองครับเลขที่เข้านี่ก็หกสามกับสองสามเนี่ยเข้าบนล่างเลยนะครับสำหรับตัวเจาะ เลขสวยนี่นะฮะ สรุปเลขสวยของงวดนี้ครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่หกแปดครับ เจาะได้มาที่แปดเก้าเจ็ดสามตัวแล้วก็ห้าเก้าแปดครับมีสองตัวมีสี่ ห้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ดแล้วก็ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ห้า เก้า ห้าแล้วก็เก้า เจ็ดครับ ชุดนี้เลือกไว้ให้ที่ตรงนี้ครับ เด่นสุดก็คือห้า เก้า แปดครับ แล้วก็ห้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เจ็ดครับ นี่นะฮะ จะถูกไม่ถูกก็ลองพิจารณากันดูนะครับ หรือว่าใน หกแถวเอ่อในแปดแถวนี้ในแปดชุดนี้ถ้าไม่ชอบตัวที่เลือกไว้ให้ก็ลองลองเลือกเองดูนะครับไปชอบชุดไหนนะฮะ ขอให้มาขอให้ถูกครับ สำหรับในชุดนี้นะฮะก็คงจะหมดข้อมูลไว้เท่านี้นะฮะสำหรับวิดีโอนี้นะฮะ ลองเลือกกันดูนะครับ ลองพิจารณาดูครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับ ช่องที่เปิดมาใหม่นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็คือชุดช่องนี้นะฮะ ช่อง เจาะเลขเด่นครับแบ่งปันฟรีเลขเด็ดนะฮะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนี่สำคัญที่สุดคือกดติดตามนะฮะจะเวลาลงวิดีโอนะฮะก็กดเป็นไอ้ กระดิ่งด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงข้อมูลสุดท้ายของวิดีโอนี้นะฮะ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอให้รวยรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้า บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ